อเอาเซปลาก่อนสบายดีพี่น้องมื่อนี้กะมาพอก็ไม่ต้องโซก็ได้พี่น้องมื่อนี้ไม่ต้องโซกับมาให้มาขายมันต้นพี่น้องเพราะว่ามันต้นแหงเลยฮะนะมากอะมาหลายคนเลยพี่น้องมื่อนี้กะมีทั้งร้านแต่กะครอบครัวสายลุยเพื่อนกะคือครอบครัวเมซี่ไม่ได้นะพี่น้องแต่ว่าก่อนไปกะไม่ต้องโซกะ ขอขอบคุณเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับส้มแม่น้องโชคที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แม่น้องโชคกับได้กะแม่น้องโชคก็ขอขอบคุณไายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับส้มไปได้แม่น้องโชคว่าแม่น้องโชคสิได้มันจักโสมืันนี้พี่น้องไปนี่น้องโชคเพื่อนกะเดินจักพี่น้องมักขนาดได้กับจักนี่กะแต่ว่าดินกะเพื่อนกับดินแต่กับโตมันนี่ดอกพี่น้องบ่กาเพื่อนกะบไริจับโกลกอันนั้นมันกัมักจักพี่น้องสงสัยญ่อนาคตมานี่สงสัยสิเป็นสร้างแปลงจัักนระ บ่าวคำพองเพิ่อนกะกินแตงโมพี่น้องเบิ่งเพิ่นนุ่งผ้าสรงพี่น้องทรงผมกับโอโก้ทรงผมยังอัน,นันทรงผมตะก,กะแตนมันอันด้แซบบ่คือสิแซบคากพี่น้องเปลือกกะจนเกือบบ่ยังพุ่นะตอนนี้กาแม่น้องโซกกะกำลังสีหายมั่นพี่น้องส่วนน้องโซกเพื่อนกะอยู่ลำป่าเพิ่อนนั่นนะเดี๋ยวหายมั่นก็มาหนีคนหลายพี่น้องมาหนีคือสีแดาไว้อยู่หรอก Ay kun kun. สองไอ้น้องเบาค้ำไพกับเบาสีพิไลเพ,พิ่นจี้ี่น้องหูเขา้เขาหูออกว่า,ามันแหลกโอ้ยลบไปเลยแ <c oughs> ขงอยู่ทังเบืองทั <c oughs> ้งอึู้แ <c oughs> ขงจบเือพี่น้องเบาสีพิไลกับเบาคำเบานั้นคำไพเพิน่น มววกาใส่เลยพี่น้องก่านี่มันแหลกยาในโถงมววเบังเหือะนะยพี่น้นองเหนายับยั้งอยู่ เพราะว่าพ่ตอ,พอต้องโซกเพื่อนออกมาเลยต้องโซกเล่นเลยนะ Thanks. 别搞哎！ น้องเว้ยพวงเงือ่ยเนี่ยผมเงือ่ยเป็นโศกย่อยอาบยางอยู่เก็หน่องโศกไปนี่ป่าเพึ่น bấm, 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 อนนี้กาให้เรียบร้อยเลยพี่น้องแต่กาชิยกมาโฮมกันกลนและแม่น้องโซกับสินับพี่น้องว่าไรจักสอบนะยกไม่สยเก่งตือ, <c ười> อพี่น้อง <c ười> นี่กระลุงเพื่อนกาเตรียมสิจักตกไงนะพี่น้องแต่ว่าเพื่อนกาบริหายน้ำดอกเพราะว่าเพื่อนเจ็บตีนเพื่อนพี่น้องเพราะว่าเพื่อนเหยียบโตนะเลยบริให้เพื่อนหายซอยแล้วกะให้เพื่อนจักจกให้ซื้อพี่น้องตอนนี้กาเอามาห่มกันเรียบร้อยเล็พี่น้องเดี๋ยวไม่ต้องโชกนับต้นบรจักศบสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเจ้าเจ้าสองเจ้าสี่เ้าหกเ้าแปดไล่เ8้าแปดศบพี่น้องถือว่าสมควรอยู่ เดี๋ยวแม่ลงโซกเมื่อก้อนบันีละกาสิไป้แพร่ขายอยู่ถนนน้ำพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งว่าเขาขายเด้วเขาสิไรท์เทไรพี่น้องนี่ตอนนี้กะเอามันขึ้นรถเรียบร้อยเลยพี่น้องเดี๋ยวแม่ลงโซกเมื่อก้อนบันีตอนนี้กะแม่ลงโซกกระหดนบนขายมันเลยพี่น้องเดี๋ยวไปติดก้อนมาสิไรทจักสอบเออว่าสิไรทจักโลพี่น้องขายกะบมดตรงเมื่อยุกเองพี่น้องเพราะว่าคนงานเพื่อนไล่นะให้เพื่อนยุกเองหับซื้อมันเถอะหับซื้อมันเถอะนะ ติดแถวละสองสอบพี่น้องในจากโลนั่นหาสิบเอ็ดหาสิบเอ็ดโลพี่น้องถือว่านักเติบยู่สองสอบมันถือสอบหนึ่งนี่กัจากโลเศร้าปลายโูเศร้าเป็ดโลพี่น้องถือว่าสองสอบกัหาสิบปลายเนาะหาสิบเจ็ดโลหาสิบเจ็ดโล ค้นไหลายพี่น้องเพราะว่าคนงานเพิ่นหลายคุ่ณคนงานเพิ่นกะมิตรภูอันผู้ลำลำผู้ลอเนาะมีเมียเบิร์ดตะบอนหรือว่าโสดนะเนาะโสดเบิดเพิ่นว่าเพิ่นว่าโสดเบิดเพิ่นว่าสงสัยว่าเสืองเมียไว้อยู่เฮือนบ่จักเนาะอ่ะชิปซีได้ได้ ขับรถเข้าไปได้นะเพื nice. ่อนเนี่ยเอาไปทันทีเลยเออเห็นอยู่อันไปเข้าไปให้คำพนตอนนะครับว่าเจ้ามีเม่นเจ้ามีเม่นว่าจะแวะแหละหกสิบเอ็ดโลตัวนี้อุ้ยทันแห้งแน่เหมือนันนะขายเห็นกัเจ้านี่กับพ่อขายพี่น้องว่าทีมงานเพื่อนนี่กับบองไว้สมควรแมนมีแต่ภูลำลำรอรเนาะมาเชเวอร์เด้อติดต่อหาไทยโอ้เจเวิร์เนาะเจแพงเจแพงเจแพงเจว์เวอร์บอกหาเจ็ดโอเคถ้าว่าพี่มีมั่นขายกับมาขายเพื่อนในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพื่อนหับราคาสูงสมควร บริการดีบริการดีพราะเพาะคนงานพื้นหลายนะมีแต่ภูลำลำเนาะบางมือบางมือกำลังติดอยู่อันนี้้าฮาสิบแปดโอ้ลืมบอกผาท้ายเนาะไวเอาผาท้ายบอ หาสิบเก้าตัวนี้เบิดเลยอดิตมดิอ้าวไม่เห็นถั่วครูสุดท้ายเท่าไรนั่นหาสิบหกาสิบหกโลครูสุดท้ายโอเคสำเร็จบัดนี้ตอนนี้กะเฮากะติดแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นนี่กะเพิ่นทำการไล่เงินหั่นนะเบิ่งว่าสิได้หลายปานไดนเจ็ดลอยกะขี่ได้เป็นเงินกะโลนึงสามพันสี่เนาะไล่สามล้าน สี่แสนหาสิบสี่พนพี่รองไม่ต้องโซ่กับายถทงบักใ่ายมาพี่รองเผื่อสิมาหับเอาเงินเถอะนะคือว่าสิไรายสิพ่รองหักซ้ำนี่กับายเลยพี่รองว่าภู้ใจนะเพราะว่าสิ่งเราเห็นมาเนาะโอเคเขาเดินนะนหนึเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิโอเคนหนึ่งาตัโลนได้ได้เนี่จงอาจีดอกออกมายัง สีโอเค2ลานงมกสันแนบเจ็ด0ปล้านพี่น้องขายมันเทไ่นัหร่นสี่แสนหาสี่พันเนาะหนึ่งสรวมเบิดเลยสามล้าน่แสนหาสี่พันพี่น้องเขากระทงไงใหญ่ไป กะสิเป็นบินเพิินพี่น้องเพราะว่าเพิินกะเขียนซื้อไว้คักเนาะซื้อแพงเพราะว่าแม่องโซกกะสิเอาเมื่อให้เจเพิ่นมึงก็คือเจคลิปพี่น้องเดียวเมื่อก่อนมาดิที่ตั้มแม่ลงโซกมาหอดเฮือนพี่น้องตอนนี้กะแม่องโซกมาหอดเฮือนเลยพี่น้องฮัตตอรีดบาแม่องโซกกะว่าสีไปเอาวนมาอมกินแลงพี่น้องแต่ว่าเพื่อคายมันเพื่อยังกะมันกะคำนะพี่น้องแม่องโซกกะเล่ยบริไปเอาเดี๋ยวแม่องโซกหาเฮ็ดยูเฮ็ดกินก่อนพี่น้องบันนี้นี่พี่น้องเมนูมื้อนี้กะสีแกงขาเป็ดใส่ผักพพกี่่นนนนองเราาาะวมมซื อันขายมันต้นกะซื้ออาหารดีๆมันบำรุงเนี่ยจักน้อยพี่น้องขันบำรุงก็คือว่านันละเนาะ่างกายกับสิอ่อนสีเพียเนาะคันสิเมาแต่เห็ดเบียกเห็ดงานก็ดีพี่น้อง<ป>เดี๋ยวไม่ต้องโซ่หาเห็ดกินก้อน,นอมันาาน,น,นะนี้เดี๋ยวไม่ต้องโซ่กะสิเซปลาก่อนพี่น้องเพราะว่ามันเป็นํำแข็งนะเอาเซปลาก่อนอีกจักน้อยเข้าจังมาเอาแล้วก็ไปพักพี่น้องเพราะว่าสิแกงเซปักพักนะเซปแล้วก็เพื่อเรียบร้อยเดี๋ยวไม่ต้องโซ่สิพักก่อนพี่น้อง ภาคกันเลยเนาะอื้มที่โชคที่โชคเชื่อได้อันนี้เป็นสัตว์ที่ชอนอนส่วนมาผ่ากะให้แม่น้องกีเพิ่นพาพี่น้องส่วนเงินกะเอาให้เจเพิ่นเก็บร้อยได้เด้อพี่น้องปั่นกันแล้วพี่น้องเอ้ยปั่นกันแล้วพ่นละได้อัน สามล้นปลายเนาะสามล้านสี่หาสิพันไม่น้องกริบนะเอาลหลักนึ่งแมน่นกระใสน้องสาวกับร้านพี่น้องเอ้ยแมนเ,ออเพราะว่าแม่น้องกริบเลยไปฮุบหายน้ำเขามืาอนีิ <c oughs> ข้าวเ,เห็ดเบียดนะโอเค มาบอมลุงไงจะท้องหาดีอ้มันนี่กะงันบุญพี่น้องเลยคนเดียังกย่อยักยอดนะ ผักเรียบร้อยเดี๋ยวทาผักเทียมใส่ก่อนทาผักเทียมแล้วเราก็สิปุงมันนีหลังจากปุงแล้วก็ิมาต่ำมากพีิกต่อ กาตั้มเรียบร้อยเลยพี่น้องแต่ว่าบุกทัดเผาไส้แล้วพเพราะจะไปคขวายมันซุกก่อนเถอะนะเพราะว่ายัางสิเอาปอนน้องโซกแล้วกาน้องกิีพี่น้องคดไปเรื่อยๆพี่น้องจะเลัวม่จะซุกขนาดส่วนนงภาคก,กาเป็นนงกีปืนกาเขียวอะไรอยู่ อันนีนมันใบเห็ดแนวพี่น้องเอ้ยอันนมันใบเห็ดแนวคุนว่าต้นนี้ก,มกะมอกะซุกเลยเดี๋ยวตักไวป้ป่นนั่นองก๊บกับองสุกกอนจากตาักออกแล้วกับแม่้องโสมก,กับเชี้ยวมกพรมาใส่ัดน,นี่ เดี๋ยวไปตํ้มขเบือก่อนบัดน,นี้เดี๋ยวตํ้มเขาเบือก่อนต้ยกเาืบินดตมเรียบร้อยเดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนเพราะว่าเพื่อบให้มันเป็นกรดนนะะ เดี๋ยวบอกพักสัก,ก่อนมัน,นว,ว้าวอันนี้ทํายังไงไม่หมดใส่ไม่ได้อันใหญ่เกินเดี๋ยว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 เอาน้ำสักก่อนนี่เดี๋ยวถ่าแตม่มันพพดจำสิมาซิมเอาวันนี้นี่หมอกระโพดเดียร์มอกระโพดเดียรพี่น้องเดี๋ยวพยวม่น้องโูบซิมกันวันนี้ พังตลาดนี่แซ่บคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวโป้งก่อนบัดนี้ตักก่อนบัดนี้ว้าวเบิ่งตะสีสันกแซ่บคือเก่าเนี่ยพี่น้องคือแม่น้องโซ่ก่อนเนี่ยนี่กับข้าวแดงกับแม่น้องโซ่กับพี่น้องเก่งเก่งขาเป็ดใส่ผักๆซูชิหยอดแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงก็แม่น้องโซ่เด้อะเก่งป็ดใส่ผัก เส่องไขปลาด้วยเสพก็เกี <S S ่ยวกับแมลงสกปรกหรือเปล่าดูเชื่อวันมองขาเนี่ยนี่ดูช่งใครไหนยำดูชนเลยชนมาแลฮวน่าขุ่มเลยอะเสรวันเนียใชเดี๋ยเอาในแบ็เนี่ยจะตะเกิร์นคืนในแบ็ด่ดเลยอะนย่างนี้เดี๋ยวาแบืม ตอนนี้กะไม่้องโซกกะกินเขากินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เอาสมมติกับน้องพี่น้องเนาะคลิปหนาพอไม่้องโซกใหม่ผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องโซกในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดที่ว่าบ่อยากพลาคดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโชคก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้แม่น้องโซกในเด้อพี่น้องเด้อ